สวัสดีวันเสาร์ที่ 17 ค่ะ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหมวันสุดท้ายแล้วนะ พรุ่งนี้ก็เป็นการทิ้งท้ายด้วยแสงแดดนะคะ ดวงวันนี้ล่ะ ดวงดีนิดนึงนะคะ โอเค จดหมายใครเอ่ย รับสุดยอด นี่คือสูตรบลูเบอร์รี่ทาร์ตของฉันเลยนะ อย่าบอกใครล่ะ ฉันจะให้คุณ เพราะว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีของเรา จากพี่แอร์นะคะ เขาให้สูตรทำบลูเบอร์รี่ทาร์ตมาด้วย โอ้ ดีจังเลย ดีใจจังเลย กล่องเราเต็มมากๆเลยอะ อย่างแน่นเลยนะเนี่ย ไปรดน้ำน้องเหมียว สวัสดีจ้า Hello โอเค เราก็มาทยอยเก็บของนะคะ อันนี้ต้องใช้เคียวตัดสินะ เย้ แล้วก็ดอกไม้เด็ด อันนี้แล้วกันนะ ไอ้ของเต็มแบบเต็มเต็ม เห็นทีเราน่าจะต้องทำกล่องเพิ่มนะคะ ขอฝากของก่อนแล้วกันนะ เต็มไปหมดเลย โอเค เดินอ้อมซะขนาดนั้นเชียว ต้นยางเมเปิลก็ยังไม่ออกน้ำยางสักทีนะคะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราทำ Preserve jar ก็ดีนะคะ เอาไว้ ดองผักดองหญ้านะ รดน้ำต้นไม้ก่อน หวังว่าข้าวจะงอกทันนะ วันนี้วันที่ 27 ละ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเมืองไปหาเอมิลี่นะคะ เรามา ทำ ตัดไม้กันสักนิดดีกว่านะคะ เอานี่มาด้วย ไหนดูซิ อันแรกนะ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เราเริ่มจากการเอาอะไรหมักเดีย เอา Salmonberry หมักแล้วกันนะ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นวันอาทิตย์แล้วก็จะรีของขวัญใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะแจก Salmonberry กับทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุยกับคุณลูอิสก่อนละกัน สวัสดีค่ะคุณลูอิส ทุกๆคนดูเหมือนจะมีความสุข ขึ้นมานิดนึงในช่วงวีคเอนด์คุณคิดว่างั้นไหม ใช่ค่ะ ฉันทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์เลยนะ นี่ ชอบไหมคะ ฉันเดาว่ามันก็นะ เหมือนจะไม่ชอบนะคะ วันนี้วันเกิดคุณอีมิลี่ แล้วก็ต้องการให้เรากำจัด สลามเขียว 4 ตัวนะคะ โอเค รับ quest เย้ สวัสดีค่ะคุณเบียร์ ฮัลโหล ขายของ ถ้าเป็นไปได้จะเก็บเงิน 10,000 มาซื้อของนะคะ อุ๊ย แต่ก่อนอื่นเราไปหาคุณหมอก่อนดีกว่านะคะ เย้ อ้าว คุณหมอไม่อยู่ที่นี่แล้วคุณหมอจะอยู่ไหนอะ หรือว่าอยู่ที่สวนสาธารณะ ไม่แน่ใจเลยอะ อ๋อ ให้ไปแล้วลืม ไม่เป็นไร เราไปหาคลินก่อนนะคะ หวังว่าคุณหมอจะไม่รีบกลับ เฮ้ย นี่ไงคุณหมอ เฮ้ย คุณหมอสวัสดีค่ะ ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้ไหม ไม่มีอะไรค่ะ แค่ ดูแลตัวเองด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะ <gasps> ขอโทษ เขาบอกว่าฉันคิดว่าฉันแพ้มันอะนะ โอ้ไม่นะ คุณหมอยังเกลียดหนูนะ หัวใจ <gasps> อันนี้หัวใจลดลงปะ อันนี้หัวใจลดลงปะ นี่หัวใจลดลงหรือเปล่า ว้ายเย้ย สวัสดีค่ะคุณคิน เราไม่ควรให้ของที่เราไม่รู้ว่าคนรับเขาอยากได้หรือเปล่านะคะ ไม่จริงนะ เมื่อกี้หัวใจลดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแล้วนะเนี่ย อาย สวัสดีค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียนะคะ <laughs> เอา Salmonberry ให้คุณคิน คุณคินได้แต่มอง มองแบบมองแรงมาก ไม่นะ แสดงว่ามีแค่ไม่กี่คนที่ชอบเจ้าสิ่งนี้นะ โถเอ้ย คุณหมอ หัวใจอย่าบอกว่าลดนะ โอ้ ได้ของด้วยนะคะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นของตกแต่งบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละ ในเมื่อเราให้ไปแล้วนะคะ เราก็จะให้ทุกคนเลยนะคะ <laughs> เอาค่ะ คุณชอบมันเหรอ ก็ชอบนะคะ อันนี้ก็เฉยๆนะคะ ท่าทาง สวัสดีจ้า อ่ะ ลองดูนะคะ ไอเทมนี้ที่ให้ฉันมามันช่างเป็นความรู้สึกที่แย่จริงๆ ฉันจะต้อง อะไรอะ ฝังมันเหรอ ทำเป็นปุ๋ยเหรอ ทำไมอะ มีแต่คนไม่ชอบอะ มีไม่กี่คนที่ชอบนะคะ โถเอ้ย นี่เราทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเกลียดเราด้วยแซลมอนเบอร์รี่เนี่ย <laughs> ทุกคน วินกเขาทำอะไรกันอะ 4 ตัว กำลังคุย อโลฮากัน นี่เราจะทำให้ทุกคนเกลียดด้วยแซลมอนเบอร์รี่จริงๆนะเนี่ย <laughs> ตลกอะ <laughs> ยังไม่จบนะ ฮัลโหลอเล็ก ฉันเจ็บแขนมากเลย เหมือนกับว่าเขาออกกำลังกายหนักนะคะ แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นกระบวนการสำหรับคนอย่างฉัน อะไรประมาณเนี้ย มันต้องพา มันเกิดจากการที่พุทอัพนะคะ เป็นพันครั้งเมื่อวานนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ แค่เมื่อวานนี้ก็พันครั้งเลยเหรอ คุณพระ ไม่เหนื่อยเหรอ อะ แซลมอนเวอร์ <laughs> ทำไมมองด้วยสายตาอย่างนั้น <laughs> โอเค แซง <laughs> ดูจะไม่พอใจเท่าไหร่ โอ้ อันดับแรกนะคะ ให้ของขวัญวันเกิดเอมิลี่ก่อน Happy Birthday ค่ะ ว้าว คุณจำได้ด้วยเหรอ ขอบคุณนะคะ เย้ ฉันชอบตัดชุดของฉันเอง แต่ว่ามันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ กว่าจะได้เป็นเสื้อสักตัว แล้วก็ มันก็แบบ เอาลองทิปนะคะ นานมากนะคะ สวัสดีตอนเย็นจ้า ต้องการอะไรไหม ต้องการ <laughs> ให้แซลมอน <laughs> ต ลกอะ <laughs> ทุกคนต้องทำหน้าแบบ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ แพมไม่ตอบสนองนะ <laughs> แพม อุ๊ย แพมโอเคอยู่นะ เขาชอบนะคะ เขาไม่รังเกียจเรานะ เดีย ฉันรักการตกแต่ง ในแต่ละฤดูกาลที่ต่างกันนะคะ ลองดู Salmonberry อ๋อ ถ้าเป็นลีอาชอบ Salmonberry นะคะ แสดงว่ามันมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบนะ มานีบอกว่าฉันมักจะเห็นคลินที่นี่นะคะ แต่ก็ไม่ได้คุยกับใครเลย อารมณ์เหมือนเย็นชานะคะ เขาไม่ค่อยสนิทกันเหรอ โอ้ ฉันจะรับมันไว้แล้วกันนะ มานีก็ไม่ค่อยชอบนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าซื้อเป็นพิเศษ โอเค สวัสดีจ้าเชน ฮัลโหล ฉันเช่าห้องจากบ้านของคุณมานี มันราคาดีมากเลย มันเล็กแต่ก็ฉันก็บ่นอะไรไม่ได้นะ เธอรับ <laughs> สิ่งนี้ไป โอ้ เชนก็ชอบนะคะ เชนชอบ Salmonberry นะ จะจำไว้นะคะ Hello Hello ทุกคนเข้าบ้านไปแล้วฮะ มีใครหัวใจลดบ้างเนี่ย ที่แน่ๆคุณหมอรู้สึกว่าคุณหมอจะเกลียดมาก <laughs> รู้สึกว่าคุณหมอจะเกลียดมากเลยนะคะ นี่ อุ๊ย อุ๊ย เจอฉาก โอเคครับคุณจอร์จ ตอนนี้ผมต้องการให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกนะครับ ได้โปรด ด้วยความสัตย์จริงนะครับคุณจอร์จ คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณถ้าคุณต้องการที่จะสุขภาพดีอยู่เสมอ ฉันอยากให้คุณลดโซเดียมลง แล้วก็พยายามที่จะออกกำลังกายบ้าง อาจจะเป็นแขนของคุณ นี่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ฉันรู้นะว่าอะไรดีที่สุดสำหรับฉัน คุณคิดว่าคุณเป็นใคร มาบอกให้ฉันทำอย่างนู้นอย่างนี้ในชีวิตของฉันอย่างนั้นเหรอ คุณตาค่อนข้างจะแบบใส่อารมณ์นิดนึงนะคะ ฉันเป็นหมอของคุณไงครับ คุณจอร์จ คุณคิดว่าฉันเป็นใคร <laughs> ฉันจบโรงเรียนใช้เวลาเรียนถึง8ปีสำหรับสิ่งนี้เลยนะ ดังนั้นฉันพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะช่วยผู้คนให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ โห เขาเรียนตั้ง8ปีเลยเหรอ โอ้ ขอโทษด้วย แต่คุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะ มันเป็นช่วงเวลาส่วนตัวน่ะ โอ้ ไม่เร็วไปหรอก ขอเวลา ขอความเห็นนิดนึงกับจากสาวน้อยคนนี้หน่อยนะ อย่างเลดี้นะคะ อ้าว ก็ได้ครับ Fortell คุณคิดว่าจอร์จควรทำยังไง ข้อ1 จอร์จควรที่ทำตามที่คุณหมอฮาวิแนะนำนะคะ ข้อ2 คือจอร์จรู้ดีสุดว่าอะไรดีสำหรับตัวของเขา เราคิดว่าควรจะให้ชื่อคุณหมอนะคะ ขอบคุณนะ Fortell โอเค เห็นแล้วใช่ไหมครับคุณจอร์จ ผมพยายามที่จะช่วยคุณอยู่นะ โอเคก็ได้ ผมจะทำตามที่คุณพูดแล้วกันนะคุณหมอ ขอบคุณนะสำหรับการช่วยเหลือนะ Fortell ผมดีใจมากเลย อันนี้เราให้เขาไปแล้วเนาะ ให้ไปแล้วนะคะ ต่อไปให้คุณยายนะคะ คุณยาย <laughs> มันแย่มาก มันกลิ่นแย่มาก คุณยายไม่ชอบนะคะ ฉันเคย อ๋อ ชอบดูก้อนเมฆนะ คุณยายเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบนะคะ สุดสัปดาห์นี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเวลาอื่นเลยนะ สำหรับฉันนะนะ ก็คุณยายอยู่แต่ในบ้านนี่คะ มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเกษียณแล้วอ่ะ แต่หนูชอบนะคะ <laughs> อุ๊ย นั่นเป็นของขวัญที่แย่มากเลยนะ โดนด่า โดนด่าเลย 2 ทุ่มแล้วนะคะ หุยเซบาส เซบาสมาจากไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่ามาจากบ้านเชนอะ เซบาส เซบาส ฮัลโหล คุณอะไรน่ะ ฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลย ฉันกำลังยุ่งกับความคิดของฉันอยู่น่ะ คุณต้องการอะไรหรือเปล่า เขาดูคุยกับเรามากขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> แต่เขาก็ยังแบบอะไร นี่ให้อะไรฉันเนี่ย ดูแบบเป็นสงสัยนะคะ เอาล่ะ หวังว่าคราวนี้เราจะไปขาย น่าจะไปขายดาบทันนะคะ เราจะเดินไปขายดาบแล้วก็เดินกลับบ้านนะ ตลกอะ <laughs> น่าจะขายทันนะ พอขายเสร็จแล้วก็ คงจะได้เวลานอนเลยล่ะมั้ง เย่ วันนี้มาทันนะคะ ปกติเขาปิด4 ทุ่มนะ สวัสดีค่ะ มาขายดาบค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ยืมนะ คุยกับคนนี้ได้ไหม โอ้ กลับไปอีกครั้งเมื่อคุณมีอะไรอยากจะบอกฉัน ยังไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลีนัท ฉันมีความสุขด้วยตัวของฉันเองคุณก็รู้ หนูเชื่อค่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน แต่วันนี้เอาของมาให้นะคะ อ้าว ให้ครบแล้วเหรอ ว้า ให้ครบแล้ว อุตส่าห์มาให้ ไม่เป็นไร กลับบ้านนะคะ กลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวเราต้องเตรียมการสำหรับเงินวันพรุ่งนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์คิดว่า ถ้าไม่ มันไม่ควรจะมีอะไรผิดพลาดกับร้านของปีแอน เราก็จะได้ของ เราก็จะได้ขายของนะคะ เอ๊ะ จำได้ว่ามีดอกไม้ที่เรา นี่ไง ที่เราไม่เก็บนะคะ เรากะมาเก็บทีหลังนะ โอเค เอาละ ลองเอามา นี่น่ารัก แล้วก็ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ค่ะ ก็นอนแล้วกันนะ วันนี้นอนเร็วนะคะ นอนเที่ยงคืน ว้าว และนี่ก็คือวันสุดท้ายของฤดูใบไม้ผลิ เอาละค่ะ สำหรับวันที่ 27 แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันที่ 28 นะ สำหรับวันนี้ฟอร์เทลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย